ซันรูฟกล้อง 360 ที่ช่วยจอด Honda Sensing Paddle Shift ก็มีให้ครบตัวไฮบริดอยากได้ภายในสีดำเนี่ยต้องเป็นสีนี้ รถ D segment ไซส์ใหญ่นั่งสบาย Accord G10 นะครับ อันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดตารางเลยนะ เป็นตัว Hybrid Sunroof นะครับ อันนี้ให้ดูรอบๆก่อนดีกว่า นี่ รถสวยใสเลย นี่ อันนี้แม็กขอบ 18 นะครับ เป็นตัวไฮบริดจะได้ลายนี้นะ อันนี้เราเปลี่ยนยางใหม่ให้ด้วย คันนี้เลขไมล์เพียง 60,000 มือเดียว เพิ่งเช็คระยะให้ประวัติครบนะครับ อันนี้ก็มีสปอยเลอร์หลังตรงนี้ด้วย ตัว Gen 10 ตัวนี้ก็สวยเลย มีเซ็นเซอร์หลังเซ็นเซอร์หน้านะครับ อันนี้ตัวไฮบริดตัวนี้ก็เรียกว่าขับนุ่มมากๆ ก็ช่วงล่างดีด้วย ออปชั่นครบครันรถใหม่ตอนเปิดตัว1.8 ล้านต้องบอกว่าอันนี้ลดไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว 50%เลย คุ้มๆ โดนๆเลย โอเค ตัวนี้ก็มีสลูฟนะครับ สีนี้ก็หรูหรา ดูแลรักษาง่าย clean clean แล้วตัวไฮบริดเนี่ย ถ้าไม่อยากได้ภายในสีน้ำตาลเนี่ย อยากได้สีดำเนี่ย ต้องเป็นสีนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็มีมาพร้อมกับ Paddle Shift นะครับ แล้วก็มีตัว Honda Sensing นะ ตัว Adaptive Cruise Control เดินออกเลนมีครบเลย กระจกตัดแสงออโต้ ซันรูฟเบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮ โหมดขับขี่นะครับ มีให้เยอะแยะเลย Navigator นำระบบนำทาง Honda Lane Watch กล้องเปลี่ยนเลน รวมทั้งกล้อง 360 แล้วก็นี่มีระบบช่วยจอดด้วย อันนี้มีในเฉพาะตัว Tech นะครับรุ่นท็อปนะ อ่ะ อันนี้เบาะปรับไฟฟ้าคู่ มีอะไรอีก Lumbar Support Memory Seat เบอร์ 1 เบอร์ 2อ่ะว่าก็เลือกอันนี้ แล้วตอนขึ้นรถมามันก็เป็น Comfort Access ก็คือแบบเลื่อนเบาะเองด้วย อ่ะ สมมติกดค้างไว้เซตแล้วก็เนี่ยกด เซตเป็นเบอร์ 2 แค่นี้เองสมมติกดเบอร์ 1กดมาแล้วก็นี่เบอร์ 1เลื่อนไปเบอร์ 2 อะไรประมาณนี้ Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์พวงมาลัยฟังก์ชันคำสั่งเสียง เยอะมากๆ น่าใช้ แล้วสตาร์ทเครื่องเนี่ยก็ค่อนข้างเงียบนะเรียกว่าไม่ค่อยมีเสียง ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็เรียกว่าช่วงล่างดี D segment อันนี้ขับดีจริงๆ เชิญเลยครับ เชิญเลย อ่ะ อันนี้เราก็สปาภายในภายนอกให้แล้วเรียบร้อยนะ clean clean สวยแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นรถ D segment ไซส์ใหญ่นั่งสบาย ช่วงล่างดีขับนุ่มนะครับ แล้วตัวไฮบริดนี้ก็ยิ่งนุ่มเข้าไปอีก เงียบด้วย ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ โอเค ก็นี่ไซส์ก็สบายเลย โปร่ง มีสลูปด้วย ผมสูง 170 นะ headroom ก็เหลือ legroom ก็เหลือ นั่งสบายนั่งกว้างมากๆ ดีจริงๆ คุ้มอะ เมื่อก่อนเป็นล้านนะ เดี๋ยวนี้ 800,000 มีเลขแต่เลข8แล้วอะ หรือถ้าอยากถูกกว่านี้ก็ตัวเทอร์โบเราก็มีนะครับ ตัว Gen 10 ก็มีตั้งแต่ตัวก่อน change แล้วมีหมดเลย อยากได้ Honda Sensing ไหมก็มีให้เลือกหมดเลยนะครับ มีสีขาวสีดำสีเทา ก็มีครบเลย อยากได้ตัวไหนลองทักเข้ามานะครับ Camry ก็มีเช่นเดียวกัน 2.0G 2.5G ก็มีเติมเข้าเรื่อยๆนะครับ จะซื้อจะขายจะเทรดรับหมดเลยนะครับ อันนี้พับได้แบบ 1 ก้อน ปุ๊บ ก็พับลงไปได้นะครับ แต่ไม่สามารถแยกพับได้นะ เป็นชิ้นเดียวกัน อันนี้ก็เช็คหน่อย เช็คสักนิด อันนี้ก็เดิมๆนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลย เดิมๆแบบนี้เลยนี่สปอตเดิมโรงงาน สวยเดิมแบบนี้เลย นี่ สวยเดิมโรงงาน หมดเลย เราขายแต่รถสวยไม่มีอุบัติเหตุนะครับ นี่ก็ ดูได้เลย อุปกรณ์ครบ คุณสอยหน่อย สวย อันนี้ฝาเดิมนะ สติกเกอร์เดิมเลย ซ้ายขวาก็เดิม คันหน้าก็ไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรเดิมๆ เดิมๆแบบนี้เลย body clean clean เราเก็บงานให้ครบหมดแล้วนะครับ จะซื้อรถทั้งทีก็ต้องซื้อแบบมั่นใจนะซื้อกับเรามั่นใจแน่นอนนะ อันนี้มือเดียวเพิ่งเช็คให้ประวัติครบด้วย ได้ไหม 60,000 เท่านั้นเอง 899,000 บาท ฟรีดาวน์0 บาทจะได้เต็ม อันนี้ปี 20 เป็นตัว Accord G10 2.0 Hybrid Tech นะครับ น่าใช้นะตัวนี้ มีเพิ่มเติมมาก็คือ ซันรูฟ กล้อง 360 ที่ช่วยจอด แล้วพวก Honda Sensing Paddle Shift ก็มีให้ครบ น่าใช้ มากๆ ขับดี ราคาดี แล้วก็ออปชั่นครบครัน โอเค เราเช็ค body กันหน่อยดีกว่าครับ อันนี้ก็สวยเดิมนะครับ นี่สวยเดิมเนี่ยแต้มโรงงานแบบนี้ มันมาแบบนี้เลยพี่ เดิมๆโรงงาน ไม่ต้องไปซ่อมอะไรทำอะไรกับมันตรงนี้ เดิมๆนะ อันนี้เวลาเช็คเราก็ต้องเช็คให้ครบนะครับ นี่สวยเดิม เย่ โอเค ป่ะ เปิดมา อันนี้ก็สวยเดิม อันนี้สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เป็นรถสวยแน่นอน อันนี้เปิดทึบ สวยเดิมแบบนี้เลยโอเค อันนี้ยางก็ถอดประกอบได้นะอันนี้เราตรวจโดยช่างประสบการณ์เรา double check ตรวจกับ third party ด้วยนะมีบริษัทตรวจรถชั้นนำเป็น เกรดสูงสุดของการตรวจรถนะครับอันนี้ก็ได้เป็นรถสวยแล้วเรื่องเลขไมล์เนี่ยเราตรวจสอบก่อนซื้อเข้าทุกคันทั้งตัว body เลขไมล์เราเช็คให้หมดเลยคันนี้เปลี่ยนยางใหม่ด้วยเพิ่งเช็คระยะให้พร้อมใช้งานเลยมือเดียวแท้ๆตัว Accord ดิเรามีตัว Hybrid ตัวเบนซินก็มีตัวก่อน Minor Change กับ Minor Change แล้วก็มีนะครับหรือจะเป็น Camry ACV 70 ตัว Change ไม่ Change เรามีทั้งคู่เช่นเดียวกัน 7071 มีทั้งคู่นะครับผมสำหรับรถ D segment หรือ Mazda 3 ก็มีนะใครสนใจซื้อรถขายรถเทรดอะไรเรารับหมดเลยนะครับผมถ้าสนใจทักมาได้เลยครับเดี๋ยวดูแลให้นะครับนี่มันเป็นเรื่องสเก็ตนะครับ